สวัสดีครับครูทินะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำท่าดิบนะครับของ แอโรบิก ครูทิ อี พี ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ เป็นบล็อกพื้นฐานนะครับ สามสิบสอง จังหวะ แต่พิเศษหน่อยก็คือจะมีแขนเข้ามานะครับ เพื่อให้เพิ่มอัตราการเผาผลาญแล้วก็ได้บริหารกล้ามเนื้อช่วงแขนช่วงไหล่เข้าไปด้วย หลายท่านได้ลองเต้นตามคลิปไปแล้วใช่ไหมครับ สามารถเต้นตามได้สบาย แต่ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆท่านที่เต้นแล้วขากับแขนไม่สามัคคีกัน <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำท่าดิบให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ สำหรับท่าแรกใช้เป็นท่าชาเซ่นะครับ ชาเซ่เนี่ยสำหรับแขนผมจะเหยียดแขนขึ้นมาแนวเดียวกับหัวไหล่ ความสูงประมาณนี้นะ ผมหันข้างให้ดู ดึงมาอย่างนี้นะครับ คว่ำมือแล้วก็ดึงเข้ามาข้างตัว เหยียด ลักษณะนี้นะครับ มือกว้างประมาณช่วงหัวไหล่นะครับ นิ้วมือชิดติดกันไว้เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่า ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราเอามารวมกับชาเซ่ก็จะเป็นสไลด์ อย่างนี้นะครับ สไลด์ขาไขว้หลังดึงเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคไหมครับ ความสูงแนวนี้นะ ท่าที่สองก็จะเป็น double knee ง่ายๆ ให้ทุกคนนะครับ ก้าวเท้ามาแล้วก็ยกเข่าสองครั้ง ลำตัวเฉียงมาด้านหน้านิดนึงความสูงนะครับ ถ้าเกิดหลายๆหลายๆท่านไหวนะครับ ก็ยกเข่าสูงมาประมาณแนวสะโพกก็ได้นะครับนะครับ หรือถ้าไม่ไหวก็ยกนิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญพยายามเกร็งกล้ามเนื้อทั้งขาทั้งสะโพกทั้งลำตัวนะครับ เพื่อการทรงตัวที่ดีแล้วก็ได้บริหารกล้ามเนื้อนะครับ ช่วงขาช่วงสะโพกลำตัวที่ดีมากสำหรับแขนเนี่ยท่านี้ผมจะยกนะครับ สูงนิดนึงนะครับ ความกว้างประมาณช่วงไหล่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาข้างลำตัว ลักษณะนี้นะครับ พอเราก้าวยืดแขนดึงเข้ามาข้างตัวอย่างนี้นะครับ อ่า มองเห็นเนาะ ไปอย่างรวดเร็ว โอเค นะครับ เดี๋ยวเอาสองท่านี้มารวมกันชาเซ่บวกกับ double knee นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด สไลด์มาจำได้เนาะ ตรงๆ แล้วเราก็ก้าวเท้า ดึงเข่าสองครั้ง โอเค จบ อย่าลืมนะครับ ดึงจากด้านบนเข้ามาหาช่วงประมาณช่วงเอวประมาณนี้ เวลาดึงเกร็งหน้าท้องนิดนึง ท่าต่อไปไปอย่างรวดเร็ว Baby Bamboo ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ วางเท้าย่ำเท้าด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็บิดลำตัวเฉียงสักประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ย่ำเท้า บิดลำตัว ส่วนแขนยืดออกไปนะครับ ความสูงก็ประมาณเอาสักแนวหัวไหล่นะครับ นะครับ แนวหัวไหล่ มืออีกด้านหนึ่งจับไว้บริเวณช่วงลำตัวนะครับ ยืดแขน อ่า เราจะยืดตอนที่จังหวะที่เราก้าวเท้าไปนะครับ เท้ากับมือด้านเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะ บิดลำตัว ยืดอก อ่า ประมาณนี้นะครับ เอามารวมกันเลยครับ พร้อม ห้า หก เจ็ด แปด ชาเซ่ สไลด์ไปกลับ จากนั้นก้าวเท้า double knee จำได้ใช่ไหมครับ ดึงมือจากด้านบน อ่า มันจะจบตรงนี้ปุ๊บ วางเท้าในท่า baby ต่อ เท้าเดียวกับมือเหยียดแขนออกไป ประมาณนี้ โอเคนะครับ ผมไปอย่างรวดเร็วนะ หลังจากท่า baby นะครับ ท่าสุดท้ายก็จะเป็นท่า grapevine zigzag นะครับ grapevine zigzag เดี๋ยวจะใช้นะครับแขนลักษณะอย่างนี้นะครับ กางแขนออกยกขึ้น กางออกแล้วก็เอาลง กางยก กางลง ลักษณะนี้นะครับ เก็บนิ้วมือให้เรียบร้อยนะครับ พยายามล็อกข้อมือล็อกข้อศอกนะครับ ส่วนจะเอามารวมกับลักษณะของท่าก็จะเป็นก้าวไขว้ก้าวชิดนะครับ ก้าวไขว้ก้าวชิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จังหวะการก้าวจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก้าวไขว้ก้าวชิด ก้าวไขว้ก้าวชิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทิศทางก็จะเป็นใช้เป็น grapevine zigzag ขึ้นด้านบนนะครับ มันจะลักษณะเฉียงขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมเอาท่าจบเลยนะ ก็คือเป็น single knee up ยกเข่าสองครั้งนะครับ ก้าวเท้ายกเข่า ก้าวเท้ายกเข่า แล้วมันก็จะจบตรงจุดเดิม ลักษณะแขนที่ใช้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แขนทำมุมฉากแล้วกดแขนลง อ่า ล็อกข้อมือล็อกข้อศอกไว้นะครับ กดลง ประมาณนี้นะครับ ท่านี้ก็จะได้บริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะครับ ผมไปเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวเราเอามารวมกันนะครับ grapevine zigzag ขึ้นบนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันจบตรงนี้ใช่ไหม ก้าวเท้ายกเข่ากดแขน ก้าวเท้ายกเข่ากดแขน เป็นอันจบตรงจุดเริ่มต้น เอามารวมกันตั้งแต่ท่าแรกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด สไลด์ chassé ดึงแขนมาข้างลำตัว ท่าที่สองจำได้ใช่ไหมครับ ก้าวเรายกเข่าสองครั้ง โอเค แล้วก็วาง baby ความสูงประมาณแนวหัวไหล่นะครับ ไม่ต้องหมุนก็ได้นะครับ จากนั้น grapevine zigzag ก้าวไขว้ก้าวชิด ก้าวไขว้ก้าวชิด ยกเข่าสองครั้งกดแขน เป็นอันจบแล้วก็ออกอีกด้าน อีกด้านหนึ่งผมไม่ต้องเต้นเนาะ โอเคนะครับ ยังไงก็ลองฝึกเต้นเป็นประจำนะครับ อี พี เก้าสิบสี่ จะเป็นแอโรบิกบล็อกพื้นฐานที่มีประโยชน์มากๆนะครับ เหนื่อยมากๆ แล้วก็ได้บริหารหัวใจได้กล้ามเนื้อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับ บ๊ายบาย